จ้า ลงเลยจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทสุนีรีสอร์ทแก่งกระจานกำลังจะพาล่องเรือกันจ้า
ได้ครับ อุ้ย
ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่แก่งกระจานเย้ อากาศดีวันนี้ฝนตกพรำๆนะคะเหมาะกับการล่องแก่งมากดูไป
40 บาท
สนุกเห็นปะวัยรุ่นนั้นเลย
ลงไปกินข้าวเขาจานนึง
ปั๊บ
สบายดีไหม ฝนตกโอ้ ไม่มีใครลงไปเล่นน้ำเหรอ ลงไปสักคนไหม เฮ้ย ลงแล้วเกาะข้างๆได้นะ ได้นะ เดี๋ยวพี่จะลงแล้วนะ แก้มบุ๋มจ๋าสนุกไหมลูกเอ๊ะพัดสนุกไหมคะสนุกนะคะไปใครจะลงกับพี่นุช
ส่วนน้ำธรรมชาติ
ขึ้นมาสูงก็
สาวๆสบายดีไหม เอาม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 า เอ เอาเย่กันเลยเย่ เอาไปลูก ตอนนี้มีรถมารับแล้วค่ะ ผู้ประสบภัยทางน้ำทั้งหลาย อ่ะขึ้นรถเลยค่ะ ผู้ประสบภัยทางน้ำ
พีทนั่งไหนอ่ะ อ๋อโอเค
แปลกนะ มาจากไหนเนี่ย
ก็แบก